มาดูที่สุขภาพก่อน รำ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 จะลงมาหาฟิโบห้าสิบซะตลอดเลยซะตลอดเลยกับเซตนะคะ แรงที่เขาดีดกลับขึ้นไปแล้วเขาดูอ่อยดูเอื่อยแบบเนี้ยสุขภาพตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะคะพูดคุยกันกับครูไก่กนิษฐารอดดำค่ะครูไก่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตลาดดูมีแรงเฉื่อยค่ะครู rebound ทีไรแบบอ่อยอ่อยท้ายตลาดตลอดเลยภาพโดยรวมตอนนี้สุขภาพเป็นไงบ้างคะครู
ก็ภาพโดยรวมตอนนี้นะคะ ในส่วนของตัวเซ็ตเนี่ยเราก็จะเห็นว่า เราดูนะคะยังยังดูสองมุมอยู่นะคะ ก็คือมุมในส่วนของตัว กลับมาได้ไหมนะคะ เราก็จะต้องมีสามเงื่อนไขนะคะ เงื่อนไขที่หนึ่งเนี่ยใน time frame week อาร์ เอส ไอ ลงมาโซนที่เป็นโซน สามสิบ แล้วนะคะ เงื่อนไขที่สองนะคะ ในภาพ time frame ที่เป็น time frame daily chart เนี่ยเราก็จะเห็นลักษณะของการทำ bullish div นะคะ ในภาพ time frame day แล้วก็ มีการ rebound ขึ้นไปแค่นิดเดียวนะคะ แค่นิดเดียวในภาพของ time frame day เงื่อนไขที่สามเนี่ยก็คือเราไปดูใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะคะว่า time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยเราจะเห็นเงื่อนไขที่สามเกิดขึ้นหรือเปล่านะคะ ในเงื่อนไขที่สามเนี่ยก็คือตอนนี้เราเห็นการ rebound ขึ้นมานิดนึงนะคะ rebound ขึ้นมานิดนึงแล้วเมื่อวานเนี่ยก็คือภาพของตัวเซ็ตเนี่ยย่อลงมานะคะ ตอนนี้ในส่วนของตัวเซ็ตใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะคะ ถ้าเบรก หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้าจุดแปดห้า ขึ้นไปได้นะคะ เราถึงจะมองว่าเขาจะ rebound กลับขึ้นไปนะคะ ก็คือจะเข้าหน้าเทรดของเราก็คือเบรกหัว wave หนึ่งนะคะ ตอนนี้เราเห็นแค่สองเงื่อนไขนะคะ ก็คือมีจบ cycle ใน time frame week นะคะ มี bullish div ใน time frame day นะคะ แต่ภาพที่เป็นหนึ่งย่อสองเนี่ยมาเห็นเล็กๆใน time frame ที่เป็น time frame หนึ่งชั่วโมง พอเราเห็นใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยเราก็จะมองว่าเป็นการเด้งเด้งได้นิดนึงนะคะ แต่จะต้องเบรกหัว wave หนึ่งก่อนนะคะ ถึงจะเข้าเงื่อนไขข้อที่สามที่จะขึ้นกลับมาได้นะคะ แล้วถ้าขึ้นกลับมาได้นะคะ ตรงนี้จะขึ้นไปที่เท่าไหร่นะคะสำหรับใน time frame ที่เป็น time frame หนึ่งชั่วโมงนะคะ เราก็จะเห็นว่าขึ้นไปแถวประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ นะคะ แล้วก็ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ อันนี้ก็คือภาพใน time frame ที่เป็น time frame หนึ่งชั่วโมงที่เรามองว่าถ้าจะเด้งกลับไปเด้งกลับไปที่เท่าไหร่นะคะ แต่ ถ้าหลุดนะคะ ภาพใหญ่เนี่ยที่เราเห็นอยู่นะคะ ภาพใหญ่ที่เราเห็นอยู่เนี่ยก็คือใน time frame ที่เป็น time frame daily chart นะคะ เราก็จะเห็นภาพนะคะ เราก็จะเห็นภาพของการลงนะคะ ก่อนหน้านี้เราจะเห็นแนวรับของเขาเนี่ย หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็ ยังแบบเหมือนจะหลุดเหมือนจะหลุด แต่ก็ยังไม่ยอมหลุดยังยื้อๆกันอยู่นะคะ แต่ถ้าหลุดนะคะ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า ตรง นี้ลงแนว Fibo หกสิบเอ็ดจุดแปด cluster กับ สองหกหนึ่งจุดแปด ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ นะคะ อันนี้ก็คือภาพเซตเนี่ยให้ไว้สองมุมนะคะ มุมมุมที่เขาจะ rebound กลับก็คือต้องครบสามเงื่อนไขนะคะ ตอนนี้เราเห็นแค่สองเงื่อนไข เงื่อนไขที่สามเนี่ยยังไม่เกิดขึ้นนะคะ เราก็ต้องรอให้เขาเบรกก่อนถึงจะเกิดขึ้นในเงื่อนไขที่สาม แต่ถ้าหลุดเนี่ยก็คือลงไปที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ นะคะ ภาพของตัว Set Index ค่ะ
พยายามให้เขาแตะเบรกแถวๆนี้ไว้นะคะ มา <laughs> ดู มาดูกันว่า SET ร้อยกับ SET ห้าสิบช่วยไหม จะช่วยไหม
ในส่วนของตัว SET ห้าสิบ นะคะ ภาพของตัว SET ห้าสิบ เนี่ยเราก็จะเห็นใน time frame ที่เป็น time frame week นะคะ อาร์ เอส ไอ ลงมาโซน สามสิบ แล้วเหมือนกันนะคะ time frame daily chart นะคะ เกิดลักษณะของการทำ bullish div นะคะ แล้วก็ภาพ time frame ที่เป็น time frame หนึ่งชั่วโมงนะคะ ก็เกิดลักษณะของการทำ bullish div ในหนึ่งชั่วโมงเหมือนกันนะคะ แนวเบรกนะคะ แนวเบรกของ sub wave เล็กๆนะคะ ก็คือหัว wave หนึ่งจะอยู่ที่ แปดร้อยหกสิบหกจุดหกห้า นะคะ ถ้าเบรกตรงนี้ได้นะคะ เราถึงจะมองว่าเขา technical rebound ได้ แต่ถ้าเบรกตรงนี้ไม่ได้นะคะสำหรับในส่วนของตัว SET ห้าสิบ เนี่ย <coughs> ก็ยังมองว่าในภาพใหญ่เนี่ยยังลงต่อนะคะ แล้วจะลงต่อไปที่เท่าไหร่นะคะ ก็คือแนวรับของ Fibo นะคะ หกสิบเอ็ดจุดแปด ในภาพใหญ่นะคะ ก็คือ หกสิบเอ็ดจุดแปด cluster กับ สองหกหนึ่งจุดแปด จะอยู่ที่ แปดร้อยสิบห้า จุดนะคะสำหรับ SET ห้าสิบ ค่ะ
เซ็ตร้อยเหรอคะครู
ในส่วนของตัว SET ร้อยนะคะ SET ร้อยเนี่ยเราก็จะดูว่าใน time frame ที่เป็น time frame week นะคะ ชุดนี้ อาร์ เอส ไอ ลงมาโซน สามสิบ แล้วเหมือนกันนะคะ แล้วก็ใน time frame ที่เป็น time frame daily chart นะคะ เกิด bullish div และ time frame หนึ่งชั่วโมงนะคะ ก็คือทำหนึ่งย่อสองเล็กๆนะคะ แนวเบรกจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด นะคะ ถ้าเบรก หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด มองเป็น technical rebound ขึ้นไปนะคะ แต่ถ้า ลงต่อนะคะ เขาจะลงต่อไปที่เท่าไหร่ก็คือแนวรับของ Fibo หกสิบเอ็ดจุดแปด นะคะ cluster กับ สองหกหนึ่งจุดแปด จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง ค่ะ
ค่ะ ดูท่าแล้วก็ยัง ยังต้องลุ้นต่อนะคะครู
อ่ายังต้องลุ้นต่อค่ะ ก็คิดว่าวันนี้น่าน่าจะเห็นว่าแบบเขาจะ technical rebound ให้เราชุดหนึ่งหรือว่าเขาจะตกลงต่อนะคะสำหรับภาพของตัวทั้ง
อืม
SET SET ห้าสิบ แล้วก็ SET ร้อยค่ะ
ค่ะ แล้วเซ็ตเอ่อ แล้วตัวเล็กๆล่ะคะ sSET กับ MAI
ตัว sSET นะคะ ภาพของตัว sSET เนี่ยใน time frame มันลงมายังไม่จบ cycle นะคะ ยังไม่จบ cycle แล้วก็เรามองว่าเขาเป็นลักษณะของการลงไปทำในส่วนของตัว wave ที่เป็น wave C นะคะ Time frame week เนี่ยมีการจบ cycle ตรงแนว Fibo หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะคะ ก็ภาพ time frame day เนี่ยทะลุ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ไปแล้วด้วยนะคะ ก็มองมีเป็นการลงต่อนะคะ แล้วลงต่อไปที่เท่าไหร่ก็คือแนว Fibo ถัดไป สองหกหนึ่งจุดแปด เจ็ดร้อยหกสิบห้า จุดค่ะ
ค่ะ
ส่วนตลาด MAI นะคะ ตลาด MAI เนี่ยเราก็จะเห็นว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ยลงมาเกือบถึงโซน สามสิบ แล้วนะคะ เกือบถึงโซน สามสิบ ใน time frame month ตอนนี้ลงมาที่ สามสิบสาม นะคะ แล้วก็ใน time frame week เนี่ยก็คือทะลุแนว Fibo หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด มาแล้ว สองหกหนึ่งจุดแปด นะคะ จะอยู่ที่ สามห้าห้า time frame ที่เป็น time frame daily chart นะคะ ก็ลงมาทะลุ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด มาแล้วด้วยเหมือนกันนะคะ ก็ MAI เนี่ยถ้าเราดูนะคะในภาพ time frame month เนี่ย ใกล้ที่จะถึงโซน สามสิบ นะคะ แล้วก็แต่ภาพใน time frame day เนี่ยดูเงื่อนไขครบ สาม ข้อหรือเปล่าก็คือยังยังไม่มีนะคะ ยังไม่มี แต่ถ้าเราเปิดดูคือจริงๆอ่ะครูจะบอกว่าตอนนี้ หลายคนอาจจะเบื่อตลาดนะคะ หลายคนอาจจะเบื่อตลาด แต่ว่าถ้าเราเป็นเทรดเดอร์จริงๆเนี่ยเราจะต้องทำการบ้านอย่างต่อเนื่องทำในทุก ทุกวันแล้วก็ทุกสัปดาห์เราต้องรีวิวตลาดทั้งหมดนะคะ ในการรีวิวตลาดทั้งหมดของครูในส่วนของตัว MAI แล้วก็ sSET นะคะหุ้นตัวเล็กนะคะ หลายๆตัวเนี่ยเริ่มที่จะเข้าเงื่อนไขกฎสามข้อนะคะ ก็คือเริ่มที่จะจบ cycle ใน time frame ที่เป็น time frame month นะคะทำหนึ่งทำหนึ่งย่อสองแล้วก็ใกล้จ่อเบรกหัวหนึ่งเนี่ยเยอะมากแล้วเหมือนกันนะคะ พวกเราต้องขยันทำการบ้านกันนิดนึงนะคะ มันมันมีเยอะมากแล้วที่แบบเริ่มที่จะเข้าเงื่อนไขแต่ตัว index เนี่ยคือลงมาเกือบถึง แต่ตัวหุ้นรายตัวเนี่ยก็คือมีเริ่มเข้าเงื่อนไข จบ cycle มี bullish div ทำหนึ่งย่อสองแล้วใกล้เจาะเบรกหัวหนึ่งเนี่ยเยอะนะคะ อันนี้อันนี้แอบบอกจะได้แบบกลับไปขยันกันทุกคนค่ะ
<chuckles> จริงๆแล้วเวลาที่เราดูเราต้องการ wave ที่เป็น time frame มันแล้วจบ cycle นะคะครูจบที่สามสิบ
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าเราถ้าเราดูเป็นภูเขานะคะ
เราจะได้
เวลาเราเราดูกราฟเหมือนอย่างครูเนี่ยครูก็จะดูกราฟเป็นภูเขาหนึ่งลูกนะคะ อย่างตรงนี้นะคะใช้ อาร์ เอส ไอ ดูก็คือเป็นภูเขาหนึ่งลูก เป็นภูเขาฝั่งขาขึ้น เป็นภูเขาฝั่งขาลง พอจบหนึ่งลูก ลูกที่สองก็เป็นฝั่งขาขึ้น เป็นฝั่งขาลง แล้วพอเป็นลูกถัดไปนะคะ เราก็จะเป็นการเริ่มต้นของภูเขาฝั่งขาขึ้น เราก็เลยมองว่าแบบถ้าดูใน time frame month เนี่ยแล้วเป็นลูกถัดไปเราก็จะได้เทรนที่เป็นเทรนขนาดใหญ่ค่ะ
อ่าเพราะว่าเราอยากได้ ภูเขาลูกใหม่ที่เป็นภูเขาขาขึ้นลูกใหม่ นะคะอ่านี่เป็นภาพรวมของตลาดมาดูที่หุ้นการบ้านบ้างสำหรับเมเจอร์นะคะและอยากจะย้ำคุณผู้ชมถามมาเรื่องของการที่ครูบอกว่าให้ครบเงื่อนไขสามข้อ
ใช่
มันมันสามข้อมันต้องเรียงยังไงมันสามารถที่จะเรียงหนึ่งไปสาม สามไปสองสลับกันได้ไหมหรือว่าต้องเรียงทีละหนึ่งข้อหนึ่งข้อสองและข้อสามค่ะครู
ต้องเรียงหนึ่ง สอง สามนะคะก็เดี๋ยวเรามา ดูในส่วนของการบ้านแล้วก็ยกตัวอย่างจากตัวการบ้านเลยนะคะเพราะว่าในส่วนของตัวการบ้านก็ดูมีความน่าสนใจอยู่นะคะในส่วนของตัวการบ้านในภาพของ
ค่ะ
MAJOR นะคะเราก็จะเห็นว่าตอนนี้นะคะอย่างการดูภูเขานะคะเราก็จะเห็นภูเขาลูกนี้จบแล้วใช่ไหมคะ ภูเขาลูกปัจจุบันนะคะก็คือเป็นจุดเริ่มต้นเราก็มองเป็นหนึ่งลงสองใน time frame ที่เป็น time frame month นะคะเราก็จะเห็นว่าตอนนี้ลงไปทำก้น wave สองนะคะใน time frame ที่เป็น time frame week เห็น อาร์ เอส ไอ ลงมาโซนสามสิบนะคะพอลงมาโซนสามสิบใน time frame week เนี่ยเราก็บอกว่าก้น wave สองเนี่ยกำลังจะจบนะคะกำลังจบแล้วมันจะต้องมีเงื่อนไขข้อที่สองนะคะเงื่อนไขข้อที่สองของเราคืออะไรนะคะเดี๋ยวครูขอเขียนนิดนึงนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะก็คือมีการ จบ cycle จบ cycle อาร์ เอส ไอ ไป โซนสามสิบนะคะข้อที่สองนะคะก็คือมี bullish div นะคะ bullish div ข้อที่สามนะคะทำ wave หนึ่งย่อสองนะคะแล้วก็เบรก หัวหนึ่งนะคะเบรกหัว wave หนึ่งให้ได้นะคะถึงจะมองขึ้นมองว่ากลับตัวได้อย่างข้อนี้นะคะ MAJOR เนี่ยเราก็จะเห็นว่าจบ cycle ใน time frame ที่เป็น time frame week นะคะข้อที่สองนะคะก็คือเกิด bullish div ไหมก็มีการเกิด bullish div ใน time frame week ของจุดนี้นะคะและมีการเกิด bullish div ใน time frame ที่เป็น time frame daily chart ด้วยนะคะ แล้วทำหนึ่งย่อสองไปหรือยังนะคะณปัจจุบันเนี่ยก็คือขึ้นไปทำหนึ่งย่อลงมาทำสองนะคะแต่ยังไม่เข้าเงื่อนไขนะคะยังไม่เข้าเงื่อนไขของการ break หัว wave หนึ่งนะคะยังไม่เข้าเงื่อนไขของการ break หัว wave หนึ่งของชุดนี้นะคะเราก็ต้องรอนะคะให้ break หัว wave หนึ่งให้ได้ก่อนนะคะถึงจะสามารถที่จะ วางแผนการเทรดได้นะคะอันนี้สำหรับในส่วนของตัว MAJOR อย่างคำถามที่คุณจอยถามว่าเราจะต้องเรียงลำดับใช่ไหมนะคะก็คือเรียงลำดับจากหนึ่ง สอง สามนะคะเพราะว่าการดูนะคะในส่วนของเงื่อนไขสามข้อเนี่ยก็คือจะเป็นรูปแบบของการเทรดในลักษณะของ reversal pattern นะคะ การมองในเรื่องของการกลับตัวนะคะจะเป็นวิธีการเทรดมองในเรื่องของการกลับตัวเพราะว่าเราต้องการหาหุ้นที่เป็นลักษณะหุ้นต้นเทรนด์แล้วก็ถือ run trend ยาวๆนะคะอันนี้สำหรับในภาพของ ของการเรียงลำดับเนี่ยเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องเรียงกันหนึ่งคือจบ cycle จบภูเขาก่อนนะคะข้อที่สองเนี่ย พอช่วงที่มันมีการ reversal นะคะมีการกลับเทรนเนี่ยเราก็จะเห็นลักษณะของการบ่งบอกถึงการกลับเทรนก่อนก็คือบอกถึง bullish div นะคะแล้วข้อที่สามเนี่ยก็คือจะต้องมีการยก high ยก low นะคะก็คือทำ wave หนึ่งย่อลงมาทำสองที่ไม่ต่ำกว่า low เดิมนะคะไม่ต่ำกว่า wave C แล้วขึ้นต่อ ขึ้นต่อก็ต่อเมื่อเขาจะต้อง break หัว wave หนึ่งให้ได้เราจะไม่ไม่ จะไม่เห็นจากข้างหลังนะคะ จะไม่เห็นจากข้อสาม เราจะไล่เห็นเวลาเวลาเปิดทำการบ้านดูเนี่ย เราจะไล่เห็นจากข้อที่หนึ่งมาข้อสองและข้อที่สามจะเป็นข้อสุดท้ายที่เกิดขึ้นค่ะ
ค่ะ และเพิ่มเติมนิดนึงนะคะคุณผู้ชม เนื่องจากสภาพตลาดเป็นแบบนี้ ข้อที่สามก็สำคัญ เพราะครูบอกว่าให้รอเบรกหัวเวฟหนึ่งถูกไหมคะ เราก็ตั้ง alert เลย เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้คือตั้ง alert เสร็จปุ๊บมันเบรกก็จริง แต่ปิดตลาดมันไม่เบรก สิ่งที่เราต้องทำณสถานการณ์หน้างานแบบนั้นเราทำยังไงคะครู
เอ่อเราจะต้องรอคือจริงๆเนี่ยอย่างแผนการเทรดใน time frame ที่เป็น time frame daily chart เราต้องรอให้ปิดตลาดตอนช่วงเรารอประมาณช่วงสี่โมงเย็นนะคะ ช่วงสี่โมงเย็นเนี่ยจะเป็นช่วงที่ราคาเนี่ยเริ่มที่จะนิ่งแล้วนะคะ หรือว่า ให้เราให้เรามาโฟกัสตลาดช่วงนั้นสำหรับการเทรดเป็นลักษณะของ end of day นะคะ
ค่ะ
คำถามของคุณจอยคือสี่โมงเย็นหลังสี่โมงเย็นมันเบรกไป
พอเห็นเบรกปุ๊บ
หรือว่ามันเบรกระหว่างวันค่ะ
เออสมมติว่าเราบอกว่า ครูบอกว่าข้อที่สามคือทำ ทำหนึ่งย่อสองแล้วก็เบรกหัวเวฟหนึ่ง พอเราเห็นเบรกหัวเวฟหนึ่งปุ๊บเรารีบซื้อเลย ปรากฏว่าปิดตลาด หลุดต่ำกว่าหัวเวฟหนึ่ง เราต้องทำอะไรไหมคะ
เอ่อมันอย่างนี้ค่ะ คือเงื่อนไขนะคะในการเทรดเนี่ยก็คือเราจะต้องเป็นการเทรดในส่วนของราคาที่เป็นราคาปิดนะคะ ราคาที่เป็นราคาปิดหรือใกล้ปิด ระหว่างวันถ้าเบรกขึ้นไปนะคะ อันนี้เรายังไม่เรายังไม่ซื้อนะคะ เรายังไม่ซื้อเพราะว่าถ้าเราเทรด end of day เนี่ยเราจะซื้อตอนช่วงหลังจากสี่โมงเย็นนะคะ แต่ถ้าสมมุติเราซื้อไปแล้วนะคะ
ค่ะ
เราซื้อไปแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำนะคะ เราก็จะต้องมาดูว่าโดน stop loss หรือเปล่านะคะ โดน stop loss หรือเปล่า จริงๆอ่ะก็คือถ้าเป็นถ้าเป็นแบบนี้โดยส่วนตัวครูจะออกทิ้งไปเลยนะคะ ก็คือออกไปก่อน แต่ถ้าเหมือนบางคนน่ะเขาก็จะแบบครูขอยื้อนิดนึงอ่ะถ้าอย่างนั้นก็ถ้าจะขอยื้อข้อเสียนะคะ
<chuckles>
ก็คือเราอาจจะโดนเวฟสองเนี่ยไซด์เวย์แล้วพอเรายื้อใช่ไหมคะ เรายื้อเราไม่อยากขายตัดขาดทุนไปนะคะ เรายื้อปุ๊บเนี่ยมันอาจจะลงมาแล้วก็ไซด์เวย์ออกข้าง ข้อเสียก็คือเราอาจจะโดนในเรื่องของเวลานะคะ ถือนานกว่ามันจะเบรกจริงนะคะ
ค่ะ
ถ้าตัดใจได้นะคะ ขายออกไปก่อน เพราะมันไม่ครบเงื่อนไขตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะครู วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ